พูดถึงเรื่องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะฮะพูดถึงคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนิดหนึ่งเพราะว่าคุณเรืองไกรนั้นทำงานหนักมาก ล่าสุดคุณเรืองไกรเข้าไปยื่นเรื่องต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ เล่นจากอีกมุมหนึ่ง ฉลาดและเฉลียวมากขอปรบมือให้จริงๆเพราะว่าจะบีบให้ตุลาการนั้นเป็นกลางคือข้อกล่าวหาที่มีต่อรัฐสภาว่าไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 แล้วจะล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยจริงๆแล้วมันไปข้อกล่าวหาต่อรัฐสภาใช่ไหมฮะในรัฐสภาก็มีสสพรรคประชาธิปัตย์ใช่ไหมฮะคุณเรืองไกรเขาก็ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแปลงการปกครองในรูปแบบที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะที่รัฐสภาถูกกล่าวหาเนี่ยสสประชาธิปัตย์ก็ต้องโดนด้วย เพราะคุณก็อยู่ในสภาเหมือนกัน ก็คือคุณก็ต้องไปด้วยกับเพื่อไทยกับชาติไทยพัฒนาไม่ใช่ว่าใส่ร้ายป้ายสีไปเฉพาะสสของพรรค ที่เห็นด้วยว่าควรจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะว่าคุณฟ้องรัฐสภาทั้งหมดเพราะฉะนั้นสสประชาธิปัตย์ก็ต้องโดนด้วย ก็คือคุณเรืองไกรทำงาน